หยุดกินเดี๋ยวนี้พี่เอิร์ธ พี่เอิร์ธ
เวลากินขนมในห้องอะไม่ให้ครูรู้ว่าทำไง
ไม่ก่อนจะให้ก่อนจะไม่ให้ครูรู้อ่ะให้เพื่อนข้างๆไม่รู้ก่อน เวลากินขนมอ่ะฉันไม่กลัวครูรู้นะเพราะครูไม่มาขอฉันกิน แต่เพื่อนข้างๆเนี่ยสิ <laughs> มาขอกิน เธอไม่เคยเป็นอ่ะเพื่อนแถวหลังอะเพื่อนแบบพวกเพื่อนแถวหลังอะมันจะแบบว่าไดีเสียงเวลาเปิดเปิดขนมแบบปกติอะ พวกขนมแบบเรียกไงไม่ใช่ขนมกรอบๆใช่ไหมทุกคนเราก็จะกินได้แบบง่ายๆแต่ถ้าแบบคนที่ขนมแบบกรอบๆแล้วข้างหลังก็จะแบบ แล้วก็สะกิดด้วยความเร็วแสงแบบ กินด้วยกินด้วยกินด้วย ไม่ไม่กินจะฟ้องครู ไอเราก็ทำไงได้ ก็ฟ้องครูไปเลย <laughs> ไม่ใช่ ฉันเคยนะเว้ยแบบว่ากินขนมในห้องแล้วแบบครูจับได้แล้วพอเห็นแล้วว่าครูก็หันมาสะกิดฉันฉันก็เลยแบ่งให้ครูกินด้วย